ผ่านการรับรองจาก กสทช.แล้ว OPPO Find N สาม อาจเปิดตัวที่ไทยปีนี้ มีข้อมูลว่า OPPO Find N สาม อาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนนี้ที่ประเทศจีนครับ และอาจจะเปิดตัวในตลาด global ด้วยครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นนี้ได้ผ่านการรับรองจาก กสทช.แล้วครับ โดยรหัสรุ่นนี้ระบุไว้ในฐานข้อมูลคือ ซี พี เอช สองสี่เก้าเก้า และมีชื่อในวงเล็บชัดเจนว่า OPPO Find N สาม ครับ ได้ผ่านการรับรองแล้ว แบบนี้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะวางจำหน่ายในตลาด global ด้วยจริงครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้สร้างความว้าวให้กับประเทศจีนมาสองรุ่นแล้วครับ ซึ่งปีนี้อาจจะทำตลาดที่ประเทศอื่นๆบ้างครับสำหรับ OPPO Find N Series ถือเป็นซีรีส์เรือธงจอพับที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ใช้งานอย่างมากด้วยนวัตกรรมจอพับแบบใหม่ครับ อีกทั้งยังมีจุดเด่นในเรื่องความบางและเบาอีกด้วยครับ โดยสเปคของ OPPO Find N สาม ตามข่าวลือก่อนหน้านี้มีตามนี้ครับ มีหน้าจอด้านนอกขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ส่วนหน้าจอหลักขนาด แปด นิ้ว ความละเอียด สองพันสองร้อยหกสิบแปด คูณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สอง ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ ที่ สิบหก กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ให้กล้องหลัง สาม ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลอีกด้วยครับ